สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็เป็นวันแรกที่มีการรีซีซั่นและก็รี RP แล้วก็เป็น RP ในรอบของเดือน 9 นะครับ ส่วน RP ในเดือน 9 นี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับ พอเราเข้ามาในหน้า RP นะครับ ก็จะเห็นคำว่า Cosmic Cat นะฮะหรือว่า RP เดือน 9 นั่นเองนะ ก็จะมาในเซตของวูคองนะฮะเป็น PUBG ปะทะวูคองนะครับโคตรเท่เลย โอ้โห แล้วมี skin ปืนใหม่อีกเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคา98ไบสันนะฮะ แล้วก็ M249 รวมไปถึงQBZ นะฮะ ส่วนการเปิด RP นะครับสำหรับใครที่มีเวลาเล่นเยอะนะครับ ก็แนะนำให้เปิด 360 UC หรือถ้าใครมีส่วนลดเนี่ย ก็อยู่ประมาณ 300 UC นะครับ ส่วนใครที่อยากเป็นเจ้าของเครื่องตอนกระโดดร่มนะครับ ก็แนะนำแพ็คใหญ่นะครับ หรือประมาณ 900 UC นะ ส่วนของผมที่ขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมซื้อ RP ล่วงหน้าไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิด RP กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับใครที่ซื้อแพ็คใหญ่เนี่ยเขาก็จะแถมกรอบรูปให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารับของรางวัลกันเลยนะครับ กดรับทั้งหมดเลยได้ปะขอเลือกเป็น UC นะครับ เอาไว้ใช้ต่อได้อีกนะ โอเค นี่ก็จะเป็นของรางวัลที่รับได้ตอนนี้นะครับ เขาก็จะบวกให้ประมาณ 12 เวลนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลแต่ละเลเวลกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าซีซั่นนี้มันน่าเปิด RP หรือเปล่านะสำหรับของเลเวล1เนี่ยก็มีชุดแล้วก็ skin ปืนนะครับ ชุดนี้ถือว่าสวยมากเลยนะเนี่ยของรางวัลเวล5ก็มีหมวกแว่นตานะแล้วมีหมวก 3 ด้วยนะฮะหรือว่าหมวกกันน็อกนะในระดับเลเวล10นะครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีท่าเต้นสำหรับสายฟรีด้วยนะครับ นั่นอยู่ในเลเวล15 นั่นเองนะใครที่ไม่ได้เปิด RP นะครับสามารถทำภารกิจ RP เพื่อรับท่าเต้นนี้ได้นะก็จะเป็นท่าเต้นยิงธนูแบบนี้เลยนะครับ ของฟรีแบบนี้สายฟรีไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับ สามารถทำภารกิจ RP เพื่อรับท่าเต้นฟรีได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีชุดฟรีอีกนะครับในเลเวล 25 นะ อันนี้สายฟรีก็สามารถทำภารกิจรับได้เลยนะครับ ส่วนของต่อมานะฮะที่น่าเก็บสะสมก็คือ skin เครื่องบินนะ ส่วนท่าเต้นนี้เป็นท่าเต้นของวูคองนะครับ หรือว่าหงอคงนะ อันนี้ก็ต้องเปิด RP นะครับถึงจะรับได้นะ แล้วก็จะมี QBZ ด้วยนะครับ QBZ สามารถรับได้ฟรีนะ ถ้าทำภารกิจครบนะฮะ sniper คานะ แล้วมีอะไรอีก หมดแล้วนะครับ RP รายเดือนนี้ก็มีถึงแค่เลเวล50 นะ ส่วนชุดในเลเวล50 นะครับ เป็นชุดของวูคองนะ ชุดนี้ไม่มี buff นะฮะ ใส่เพื่อความเท่เท่านั้นนะ ไม่มี buff อะไรทั้งสิ้นนะ ใส่ชุดนี้ไปไม่มีติดคิเวลายิงนะครับ ก็จะมีแค่ความเท่เท่านั้นนะ ส่วนใครที่อัด max เวล50 เลยนะครับ เวลาแต้มเหลือก็สามารถเอามาแลกของพวกนี้ได้นะ เนี่ยฮะ เฮ้ยแต่ว่าชุดนี้เท่ว่ะ ชุดในกล่องนี้เท่นะ แต่ว่าต้องใช้กล่อง AirDrop ถึง 1,800 กล่องกันเลยทีเดียวนะครับ ถึงจะแลกชุดนี้ได้นะ แต่ชุดแม่งโคตรเท่เลยนะครับ ดูดิ รู้สึกว่าจะเท่กว่าชุดวูคองอีกนะครับ เดี๋ยวขอดูตรงหมวกหรือว่าตรงหัวก่อนนะฮะ ปิดหมวก3ได้ปะ เดี๋ยวเราโอเค ตรงนี้น่าจะปิดได้นะครับ แล้วก็ไปใส่ชุดอีกทีนะ เดี๋ยวดูตรงหัวก่อนนะครับโอ้โห นี่ไม่ได้ใส่หมวก3นะครับ ก็เท่เหมือนกันนะ แต่เวลาเล่นในแมตช์ศัตรูจะเห็นเราใส่หมวกนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะซ่อนหมวกไว้ก็ตามนะ ก็จะเห็นเราใส่หมวก3เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าเห็นเราใส่หมวกกันน็อกเหมือนเดิมนั่นเองนะสำหรับชุดนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเท่มากๆนะ เท่กว่าชุดวูคองอีกนะครับ แต่มันก็จะดูอวบๆนิดนึงนะ เพราะว่ากินมาเยอะนะฮะ ส่วนใครที่เปิด RP ทุกเดือนนะครับ ก็อย่าลืมมาเปิด ticket ตรงนี้ด้วยนะ สำหรับเจ้าตัว ticket นี้นะครับ ก็จะปลดล็อก RP ในสัปดาห์ที่ 2 นะ แล้วก็สามารถทำภารกิจล่วงหน้าได้ก่อนเพื่อน 1 สัปดาห์นะครับสำหรับคนที่เปิด ticket นะ ส่วนของรางวัลเพิ่มเติมสำหรับคนที่เปิดแพ็คใหญ่มีอะไรบ้างนะฮะหรือว่ามีอะไรอีกนะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะครับ ก็จะมี Emotion นะฮะ ส่วนใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถเลือกเอาคูปองคลาสสิกนะครับ เพื่อรับไปสุ่มของได้นะ ส่วนสิทธิพิเศษตรงนี้เราก็น่าจะรับหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นภารกิจ RP แล้วนะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอ้ของใน RP นี้โคตรเยอะเลยนะ อันนี้เป็นโบนัส RP นะครับ มันจะเป็นภารกิจในซีซั่นที่แล้วหรือว่าเดือนที่แล้วนะครับ ถ้าใครทำเสร็จเนี่ยก็สามารถมากดรับได้เลยนะครับ นี่ก็บวกไปประมาณ 2 เวลนะ และนอกจากนี้นะครับยังมีการ์ดคะแนนจาก RP ของเดือนที่แล้วด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาใช้กันด้วยนะฮะถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยน่าจะหมดอายุไปเฉยๆนะครับ นี่ก็บวกเพิ่มมาประมาณ2เวลถึง3เวลนะครับ เวล19เลยนะ แล้วใน RP เดือน 9 ก็จะมีภารกิจแข่งรถในเชียร์ปาร์คด้วยนะ นี่ก็จะเป็นเชียร์ปาร์คใหม่นะครับ ผมก็เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะ เดี๋ยวเราจะไปแข่งรถกันนะครับ เดี๋ยวนะครับทุกคน ผมเพิ่งเข้ามาในเชียร์ปาร์คนะ แต่เวลาในเชียร์ปาร์คเหลืออยู่4นาทีนะครับ เดี๋ยวขอสลับเชียร์ปาร์คนะ ตรงนี้เวลามันใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดสลับเลยนะครับ มันก็จะไปเชียร์ปาร์คห้องใหม่นะครับ หรือว่าห้องที่ยังไม่หมดเวลานะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเชียร์ปาร์คอีกห้องนึงนะครับ โอ้คนเพียบเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปสนามแข่งรถกันนะ รู้สึกว่าช่วงนี้ไอ้ surfboard ของ PUBG เนี่ยจะเยอะมากๆนะฮะ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นสนามยิงปืนนะ โอเค เราไปหาที่แข่งรถก่อนนะครับ สนามแข่งรถน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ อ๋อนี่ไง เขายืนลงทะเบียนกันอยู่นะครับ ตอนนี้คือเรารอแข่งรถอยู่นะครับทุกคน ผมลงทะเบียนไปแล้วนะ โอ้โห กว่าจะได้แข่งนะฮะ น่าจะได้แข่งพรุ่งนี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอสลับเชียร์ปาร์คแล้วกันนะฮะ คิวยาวมากเลยนะครับ ห้องนี้น่าจะอีกนานนะ กว่าจะได้แข่งนะฮะ น่าจะรอทั้งวัน เดี๋ยวสลับเลยแล้วกันนะครับ นะครับ เราก็จะสลับไปเชียร์ปาร์คห้องใหม่ที่คนน้อยๆนะครับ เราจะได้แข่งรถไวๆหรือว่าสำเร็จภารกิจเร็วๆนั่นเองนะ นี่มีบอร์ดให้ขี่ด้วยนะ บอร์ดโคตรเยอะนะครับ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราดูคิวก่อนนะ คิวเยอะหรือเปล่า เฮ้ย ไม่มีคิวอ่ะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะได้แข่งรถแล้วนะครับทุกคน เราจะแข่งแบบไหนดีอะ แข่งแบบคู่น่าจะใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวแข่งแบบเดี่ยวแล้วกันนะ หรือว่าเล่นคนเดียวนะฮะ วัยรุ่นใจร้อนนะ รอไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่2 หรือว่าคิวที่2นะ โอเค ในขณะที่รอแข่งนะครับ เราก็จะ burn ยางรอนะ เตรียมความพร้อมนะฮะ โอเค ตอนนี้เข้ามาในห้องแข่งแล้วนะครับ ว่าแต่ทำไมภาพมันเบลอๆวะ หรือเป็นภาพในสนามแข่งนะ ทำให้ดูเหมือนเร็วนะฮะ อ๋อ โอเค น่าจะใช่นะครับ เขาน่าจะเบลอเพื่อให้เราโฟกัสที่ถนนนะครับ เราจะได้มีสมาธิในการแข่งขันนั่นเอง ว่าแต่ทำไมรถคันนี้มันขับยากจังอะ รู้สึกว่ารถสปอร์ตจะขับยากกว่าบนแผนที่หรือว่าขับยากกว่าใน map นะฮะ โอ้โห drift กระจายกันเลยทีเดียวนะครับ จะรอดไหมเนี่ย อันนี้ไม่ได้กดในตัดนะฮะ drift อีกแล้วนะครับ drift บ่อยมากๆนะครับสำหรับรถสปอร์ตนะ หรือว่ารถคูเป้นั่นเองนะครับ เข้าโค้งเลยปะโอ้โหโคตร drift เลยนะ โอ้โห drift เก่งมากเลยนะฮะรถคันนี้นะ รู้สึกว่ารถคันนี้น่าจะขับยากที่สุดแล้วนะครับในสนามแข่งนะ เนื่องจากมันเป็นรถที่มีความเร็วสูงนั่นเองนะครับ มันเร็วได้เท่าไหร่เนี่ย140อ่ะ เสียหลักอีกแล้วนะฮะ ว่าจะดู top speed ซะหน่อยนะ120ครับ140ขับได้ถึง140แล้วก็ drift นะฮะ โอเคไหนลองทางตรงนี้ โอ้โห160นะฮะ170 180มี180นะฮะแต่ว่า drift กระจุยเลยนะ ข้างหน้านี้น่าจะเป็นเส้นชัยนะฮะ เรียบร้อยครับเข้าเส้นเป็นที่เรียบร้อยฮะโอ้โหทำเวลาได้1นาทีกับอีก51วินาทีนะครับเวลานี้น่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับ มีใครทำเวลาได้เยอะกว่านี้ปะเดี๋ยวเราขอแข่งอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าภารกิจ RP ของเรามันให้แข่ง2รอบนั่นเองนะ ในขณะที่เรารอแข่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปขับเครื่องล่อนเล่นดีกว่านะ เฮ้ยแล้วเวลาอยู่บนเครื่องร่อนเนี่ยเห็นหมดเลยนะครับว่าในเชียร์ปาร์คนี้มีอะไรบ้างนะ โอเคเดี๋ยวเรามาทัวร์เชียร์ปาร์คกันดีกว่านะฮะ ว่าเชียร์ปาร์คใหม่เนี่ยมันมีอะไรมาบ้างนะ นี่ตรงนี้รู้สึกกระตุกกระตุกนะ น่าจะสุด map หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปกลาง map เลยว่าไปกลางเชียร์ปาร์คกันดีกว่านะครับ ตีโค้งตีโค้ง เฮ้ยรู้สึกกระตุกกระตุกนะอาจจะเป็นเพราะว่าเน็ตผม ping หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับรู้สึกว่ามันกระตุกนะ เดี๋ยวล่อนแบบเทพๆนะ โชว์เทพไปทีนึงครับเนี่ยหักโค้งครับ แล้วก็เข้าโค้งขวาครับ กดหน้าลงเล็กน้อยถึงปานกลางเพื่อโชว์ความเทพนะ เราไม่ถึงพื้นครับแล้วเราก็จะเชิดขึ้นนี่เป็นไงล่ะ ขับเครื่องล่อนได้อย่างเทพเลยนะครับ พอเวลาไปเล่นจริงเนี่ยชนต้นไม้เพียบเลยนะ เฮ้ยได้เวลาแข่งแล้วนะครับ โอเครอบต่อมานะครับเราจะใช้รถจิ๊บนะฮะหรือว่ารถ UAC หรือ UAZ ในการแข่งอีกทีหนึ่งนะฮะ เอาวะเฮ้ยรถคันนี้ขับง่ายเหรอทุกคน คือคันนี้มันไม่ดีฟครับ เนี่ย ประเด็นคือมันไม่ดีฟครับมันก็เลยทำให้ขับง่ายนั่นเองนะ แต่น่าจะด้วยความเร็วของมันด้วยแหละนะครับ คันนี้วิ่งไม่เร็วนะ เต็มที่น่าจะได้เท่าไหร่วะ ประมาณ 140 นะฮะ ให้เราแตะเส้นเหลืองๆนะครับ แตะเส้นสีเหลืองปุ๊บมันเหมือนกับการเร่ง speed หรือว่าเป็นไนตรัสอะไรประมาณนี้ครับ เป็นการเร่งเทอร์โบนะ เพื่อเพิ่มความเร็วนั่นเองนะครับ เป็นคันนี้ขับง่ายกว่าทุกคน เอาเป็นว่าแนะนำขับคันนี้เล่นแล้วกันนะฮะ ซึ่งมันขับง่ายมากนะ หรือว่าขับง่ายกว่าไอตัวแมคลาเรนหรือว่ารถสปอร์ตนะครับ เอาวะ รอบนี้น่าจะทำเวลาได้ดีนะครับ รถไม่ drift เลยนะ โอ้โห นี่เราขับเร็วกว่ารถสปอร์ตอีกนะฮะ ถึงแม้ว่าความเร็วจะไม่สู้ก็ตามนะ เต็มที่นะ กดในตาเต็มที่วิ่งได้140นะครับ รถคันนี้นะ โอเค เข้าเส้นครับ 18 วินาทีนะครับ 1 นาทีกับ 18 วินาทีนะ โอเค ตอนนี้ภารกิจ RP เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ทำคลิปอื่นต่อนะครับ เพราะว่ามีหลายคลิปอีกเลยนะ ที่ยังไม่ได้ทำลงนะ เดี๋ยวตัดคลิปไม่ทันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ